สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาชวนทุกคนทำขนมปังโฮลวีทลูกเกดนะคะ สูตรนี้เป้ทำในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็ทำในเตาอบนะคะ ใครที่ชอบทานขนมปังลูกเกดมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้นมอุ่นๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ดีกรีนะคะ เทลงไปในโถปั่นแล้วก็ตามด้วยเมเปิลไซรัปแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใครจะใช้น้ำผึ้งก็ได้ จากนั้นก็จะตามด้วยไข่แดงนะคะ ประมาณ สาม ฟอง แล้วก็ตามด้วยเนยนะคะ แล้วก็ Instant Yeast นะคะ ยีสต์ผงสำเร็จรูปนะคะ ก็เป้จะใช้หมดซองเลยนะคะ ประมาณ เจ็ด กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยลูกเกดนะคะ ประมาณ หนึ่ง ถ้วย แล้วก็แป้งโฮลวีตนะคะ สอง ถ้วย แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์แบบไม่ขัดสีนะคะ หนึ่ง ถ้วย จากนั้นก็จะตามด้วยเกลือค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ วันนี้เป้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แบบไม่ขัดสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆหาแป้งสาลีอเนกประสงค์แบบไม่ขัดสีไม่ได้ก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทั่วไปได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แบบทั่วไป แล้วระหว่างคนส่วนผสมให้เข้ากันตัวแป้งโดมีความแฉะเกินไป สามารถเติมแป้งเพิ่มได้ประมาณครึ่งถ้วยถึงหนึ่งถ้วย แต่ให้ค่อยๆทยอยเติมนะคะ ให้ดูตัว mixture ของแป้งโดเป็นหลัก ให้ได้คล้ายๆในวิดีโอนะคะ ในวิดีโอเป้ไม่ได้เติมแป้งเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์แต่ละประเภท หรือแป้งโฮลวีตแต่ละประเภท มีความสามารถในการดูดซึมของเหลวที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้เป้รู้สึกอยากใส่ลูกเกดเพิ่มนะคะ ก็เลยใส่ลูกเกดเพิ่มไป เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใส่ลูกเกดเพิ่มก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะนำไปนวดนะคะ ที่เครื่องนวดขนมปังนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ speed นะคะ แบบปานกลางก่อนนะคะ ประมาณ สาม นาที หลังจากนั้นให้เพิ่มเป็น high speed นะคะ ประมาณ ห้า นาที ถ้าหลังจาก แปด นาทีไปแล้วเนี่ยค่ะ ตัวแป้งโดยังไม่เนียนนะคะ ก็ให้นวดต่อไปเรื่อยๆ จนแป้งเนียนแล้วก็ไม่เหลือแป้งติดขอบโถนะคะ หลังจากนวดแป้งเนียนพอประมาณ เราจะเคลือบแป้งโดด้วยน้ำมันมะกอกให้ทั่ว จากนั้นก็จะคลุมด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีในที่ที่มีอุณหภูมิอุ่นๆนะคะ หลังจาก สี่สิบ นาทีไปแล้วนะคะ เราก็จะชกไล่ลมนะคะ เพื่อที่จะไล่แก๊สออกจากตัวแป้งโดนะคะ จากนั้นก็จะโรยแป้งนวลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะนำตัวโดเนี่ยมาขึ้นรูปนะคะ ในวิดีโอเนี้ยเป้ไม่ได้ใช้ไม้รีดหรือว่าอะไรเลย ก็จะกดๆบีบๆนะคะ ตัวโดนะคะ เพื่อที่จะไล่ลมไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งโดนะคะ เป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ และในครึ่งส่วนที่เราแบ่งออกมานะคะ เป้จะตัดแบ่งออกเป็นหนึ่งส่วนสามนะคะ เพื่อที่เป้จะนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทำแบบเป้นะคะ ก็ให้อบอ่าเป็นสองโลฟนะคะ ก็จะได้ขนมปังสองโลฟนะคะ แต่ที่เป้ทำเนี่ยเพื่อที่เป้อยากจะหาให้เพื่อนๆที่อบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็จะได้ดูด้วยว่าขนมปังออกมาเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะม้วนขนมปังขึ้นไปนะคะ ตอนม้วนเนี่ยให้ดึงเข้ามาหาตัวเอง แล้วก็ม้วนให้แน่นนะคะ เวลาอบขนมปังจะได้ไม่ออกมาเป็นโพรงนะคะ เราจะเก็บตะเข็บด้านล่างแล้วก็ตะเข็บตรงข้างๆนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นก็จะนำใส่พิมพ์นะคะ ที่ทาด้วยน้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็มาขึ้นรูปนะคะ อีกสองโลฟนะคะ สองโลฟนี้เราจะอบในเตาอบนะคะ พอดีเป้ไม่มีตัวพิมพ์นะคะ ที่ขนาดเท่ากันกับตัวแป้งโดที่เป้แบ่งเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเป้ก็จะใช้พิมพ์ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ เราใช้เท่าที่เรามีนะคะ เราก็จะแผ่แป้งออกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยค่ะ อย่างที่เป้บอกนะคะ เป้ไม่ได้ใช้ไม้นวดเลย เป้ก็ใช้มือแผ่ๆแป้งออก แล้วก็ขึ้นรูปเลยค่ะ พิมพ์อบเป้จะใหญ่กว่าตัวโดเล็กน้อยนะคะ แต่อย่างที่บอกไม่เป็นไรเราใช้ของที่เรามีนะคะ แต่อบออกมาก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเราก็จะมาขึ้นรูปแป้งโดสุดท้ายนะคะ วันนี้เราทำขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ เราก็จะแผ่แป้งออกเหมือนทั้งสองโดที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นเป้ก็จะกลับด้านนะคะ เพราะว่าอีกด้านนึงเนี่ยมีลูกเกดเยอะกว่านะคะ เป้ก็จะเอาด้านที่มีลูกเกดเยอะกว่าเนี่ยเอาไว้ข้างในนะคะ เวลาเพื่อนๆม้วนแป้งนะคะ อย่างที่บอกให้ม้วนแป้งให้ตึงดึงให้แน่นนะคะ และเวลาที่เราแผ่แป้งออกเนี่ย ให้ความยาวของตัวโดนะคะ สั้นกว่าขนาดของพิมพ์อบนะคะ เพื่อที่เวลาแป้งเขาขึ้นรูปเนี่ยค่ะ เขาขึ้นเขาฟูขึ้นเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ เขาจะได้ไม่บีบทั้งสองด้านเข้าหากันนะคะ อย่างในวิดีโอเนี้ย เอ่อแป้งโดของเป้เนี่ยยาวเกินไปนิดหน่อยนะคะ เวลาเขาฟูขึ้นเนี่ยเขาก็จะดันตัวแป้งเข้ามาทำให้ตรงกลางบุ๋มเล็กน้อยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ตรงท้ายๆวิดีโอนะคะ เป้ไม่ได้ตัดวิดีโอออก เพราะว่าเป้อยากให้ทุกคนเห็นว่าสามารถเกิดข้อผิดพลาดอะไรได้บ้างนะคะ จากนั้นก็จะเก็บปลายทั้งสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งครั้งที่สองนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วแต่อุณหภูมิห้องนะคะ อันแรกนี้จะอบในหม้อทอดนะคะ ส่วนอันนี้อบในเตาอบ แล้วก็อันขวามือก็อบในเตาอบเช่นกันค่ะ ส่วนแป้งโฮลวีทที่เป้ใช้นะคะ คือยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์แบบไม่ขัดขาวเป้ใช้ยี่ห้อทางซ้ายมือนะคะ
หลังจากหนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะคะ ก็ขนมปังก็จะขึ้นนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องพักขนมปังให้ขึ้นจนเกินขอบของของพิมพ์นะคะ แค่ประมาณให้เหลือประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ต่ำกว่าพิมพ์ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเข้าไปอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆเตาอบเพื่อนๆเนี่ยไฟบนแรงนะคะ ก็ให้เลื่อนมาที่ตะแกรงชั้นล่างสุดนะคะ อย่างบ้านเป้เนี่ยเตาอบข้างบนแรง เพราะฉะนั้น ห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยเป้ก็จะใช้ฟอยล์นะคะ คลุมหน้าขนมปังเอาไว้
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการอุ่นหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนที่เราจะอบขนมปังประมาณ ห้า นาทีนะคะ ส่วนอุณหภูมิในการอบเนี่ยเป้ก็จะเขียนไว้ใน description ข้างล่างนะคะ เป้ก็จะเริ่มต้นการอบเนี่ยด้วยเวลาทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะ แต่ในวิดีโอใช้เวลาอบจริงๆแค่ สิบสอง นาทีค่ะ หลังจากผ่านไปประมาณ เก้า นาทีเป้ก็เปิดออกดูนะคะ แล้วก็เช็คดูแล้วก็กลับด้านเล็กน้อยนะคะ ว่าตัวขนมปังเนี่ยสุกได้ที่หรือยัง เป้คิดว่าเป้จะอบเพิ่มอีกประมาณ สาม นาทีนะคะ เพื่อนๆก็ลองปรับเวลาดูนะคะ เพราะว่าหม้อทอดแต่ละชนิดหรือว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เป้ก็คิดว่าสุกพอดีแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ในหม้อทอดประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วค่อยนำออกมาพักต่อบนตะแกรงนะคะ จากนั้นก็จะทาข้างบนขนมปังด้วยเนยนะคะ สีสันของขนมปังก็จะดูเข้มขึ้นเลยค่ะ หลังจากเราทาเนยนะคะ หลังจากตัวเนยเนี่ยซึมเข้าตัวขนมปังนะคะ เป้ก็จะนำเขาออกจากพิมพ์แล้วก็จะพักต่อนะคะ ให้เขาเย็นบนตะแกรงนะคะ โลฟนี้ที่เราใช้ตัวพิมพ์ใหญ่กว่าตัวแป้งโดนะคะ ก็ถือว่าออกมาใช้ได้นะคะ แล้วก็โลฟเล็กนี่ก็คือที่เราอบด้วยหม้อทอด คือเป้พอใจมากๆกับผลลัพธ์นะคะ ถือว่าข้างล่างก็สุกข้างบนอาจจะสีเข้มแต่ก็ใช้ได้ค่ะ
ส่วนตัวโลฟใหญ่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะบุ๋มเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพักเขาขึ้นรูปเนี่ยตัวทั้งสองข้างเขาก็จะดันกันเข้ามานะคะ ทำให้ตรงกลางเนี่ยบุ๋ม เพราะฉะนั้นตอนที่ขึ้นรูปก็ให้เพื่อนๆเหลือพื้นที่ทั้งสองข้างนะคะ ไว้เล็กน้อยนะคะ ขนมปังก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างที่อย่างที่บอกนะคะ เราทำทานเองที่บ้านเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เป้ก็ทำไซส์ different size นะคะ เพื่ออยากให้เพื่อนๆดูว่าโอเค ถ้าเราใช้หม้อทอดจะออกมาเป็นยังไง อบในเตาอบออกมาเป็นยังไงนะคะ รสชาติเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ มาลองดูข้างในกันค่ะว่าตัวที่เราอบในหม้อทอดเนี่ยข้างในเขาหน้าตาเป็นยังไง ก็โอเคมากๆเลยค่ะ ถือว่าผ่านนะคะ
ตัวขนมปังเนี่ยมีความหวานที่กำลังพอดีนะคะ บวกกับลูกเกดที่เราใส่ลงไปในวันนี้เป้ใส่ลูกเกดเพิ่มด้วย ก็สำหรับเป้ถือว่าหวานกำลังพอดีนะคะ
ส่วนนี้ก็เป็นขนาดกลางนะคะ ลองมาตัดดูว่าข้างในเป็นยังไง ก็ออกมาเหมือนๆกันเลยค่ะ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ Texture ก็ไม่ต่างจากตัวหม้อทอดไร้น้ำมันเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูพี่ใหญ่ของเรากันค่ะ บุ๋มเล็กน้อยนะคะ <laughs> แต่ว่ารสชาติใช้ได้มากๆเลยนะคะ ลองมาตัดดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คล้ายๆกันค่ะ เหมือนกันแทบทุกโลฟเลยนะคะ
เป้เป็นคนชอบทานขนมปังมากนะคะ โดยเฉพาะขนมปังลูกเกดแล้วก็ขนมปังทูน่านะคะ แต่ไม่ค่อยได้ทำบ่อยเพราะว่าทำทีไรก็กินหมดทุกทีนะคะ ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ